วันนี้ก็ <coughs> มาฟังบทกวีที่ชื่อ ผู้คนโขดหินและสายน้ำ น่าจะไปเป็นเป็นบรรยากาศการไปเที่ยวตามริมฝั่งแม่น้ำนะครับ <coughs> ฟังดูว่าเป็นอย่างไร <coughs> สายน้ำใสไหลผ่านดังซ่านซ่า หลายชีวิตเริงร่าไขว่คว้าฝัน บริสุทธิ์พลอดพร่ำถ้อยจำนรรจ์ คือวัยวันใสพิสุทธิ์ดุจน้ำค้าง บนโขดหินริมฝั่งนั่งหยอกล้อ เคล้าเคลียคลอกันไปอยู่ไม่ห่าง แววสดชื่นรักยืดไม่จืดจาง บนเส้นทางอัคราวที่ยาวไกล สายน้ำใสไหลเซาะเลาะโขดหิน เรื่อยรี่รินวารียังรี่ไหล เชื่อมสัมพันธ์สานก่อทอสายใย คล้องแขนเกี่ยวหัวใจให้ผูกพัน <coughs> เขาครองสุขเริงรื่นเราขื่นขม หมองหม่นตรมวิปโยคเศร้าโศกศัลย์ นั่งกอดเข่าเหงาซึ้งอยู่ครึ่งวัน อยู่บนหินก้อนนั้นอย่างเดียวดาย อยากจะรักเคลียคลอพะนอเล่น กลับหลีกเร้นทุกทีหลบหนีหาย กลายเป็นคนไร้หวังซังกะตาย รักสลายสูญเปล่าจึงเศร้าซึม สวัสดีครับ